สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียงแล้วก็การใช้งานนะครับผม SansAmp Tech ยี่สิบเอ็ด นะครับผม เอ็น วาย ซี ก้อนนี้ก็ เป็นก้อนยอดฮิตในอดีตก้อนหนึ่งนะครับผม ในปัจจุบันเนี่ยก็มียังมีหลายท่านนะครับผมที่ยังเลือกใช้อยู่นะครับผมก้อนนี้มันเป็นเหมือนอาจจะเรียกว่าเป็น amp sim ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเวลาผมต่อเนี่ยวิธีต่อของผมเนี่ยผมจะต่อเข้า audio interface นะครับผมให้เพื่อให้เห็นว่ามันสามารถ เป็น cab sim ได้หรือเปล่านะครับผมตัวมันเองเนี่ยจะจำลองตู้สามใบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าตู้สามชนิดที่เขา จำลองได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม เราเริ่มจาก มาดูที่ user manual ของเขาก่อนนะครับผมเป็นกับไฟเก้าโวลต์นะครับผมขับกินไฟแค่หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์เองนะครับผมตอนนี้ก้อนนี้สามารถ save ด้วยด้วยเนี่ยนะครับผมจะเห็นว่า guide control นะครับผมจะเห็นว่าตรงปุ่ม tweed เนี่ยมันมันจำลอง Fender นะครับ Fender Style แล้วก็ California เนี่ยจำลอง Mesa Boogie นะครับผมแล้วก็ British เนี่ยจำลอง Marshall นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ toggle ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็ใน user manual ของเขาเนี่ยก็ยังมีอบอก sample setting ให้ด้วยนะครับผมให้ลองปรับนะครับผมก็ มีอยู่ หลาย sample setting เหมือนกันที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะลองปรับตามดูนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ ตัว housing อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับตรงนี้นะครับผมที่ผมบอกนะครับที่เอ่ยไปเมื่อกี้นี้ว่ามันปรับได้นะครับว่าจะจะให้จำลองตู้อะไรนะครับผมเริ่มจากเนี่ยครับ Calif ก็คือ จำลอง Mesa นะครับผมแล้วก็ British เนี่ยเป็น Marshall แล้วก็ Tweed เนี่ยเป็น Fender นะครับผมครับภาค control ทำออกมาง่ายๆนะครับผมจะมีเป็นไตไต อี คิว นะครับผมก็คือปรับทุ้มกลางแหลมนะครับผมแล้วก็มี มีเลเวลนะครับผมดังเบาแล้วก็อันนี้เป็น gain นะครับผมภาคไดครับผมจะเห็นว่า footswitch เนี่ย มีมาให้สาม สามอันนะครับผม housing ก็เป็นงานอลูมิเนียมนะครับผม บนสีดำครับถึงแม้จะนานเก่าแล้วนะครับแต่ว่างานสีในของ Tech ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไม่หนาแต่ว่าเสียสีติดดีนะครับผมครับใช้ได้ครับผมงานสีถือว่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับผมครับก้อนนี้เป็น made in ยู เอส นะครับผมอ่ามันใส่ถ่านได้นะครับ alkaline เก้าโวลต์ครับผมตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ ถ่านเก้าโวลต์ครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานกันดูครับผม ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ต่อการใช้งานแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าผมจะยิงเข้า Audio Interface เลยนะครับผมก็เพื่อจะ ลองทดลองใช้งานให้มันเป็น amp sim นะครับผม ครับตอนนี้เป็น user เก่านะครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้ปรับเป็น user อะไรอยู่นะครับผมเริ่มที่อ่า toggle selector ตัวนี้นะครับผมที่เขาจำลองนะครับผมเราเริ่มจากอ่าแคลิฟอร์เนียนะครับผม clean ก็ทำออกมาได้ดีนะครับผม โอเคครับผมภาค อี คิว นี้ทำออกมาได้ดีนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร กลางได้เยอะนะครับผม ย่านเบส ย่านโลก็ได้เยอะนะครับผม อ่ะคราวนี้เรามาดู gain นะครับผมของ Mesa นะครับผมต้องลดเลเวลหน่อย กับ อ่ากับภาคของการจำลองอ่าเสียง Mesa Boogie Mesa Boogie ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้อยู่นะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดู British นะครับผมจำลอง Marshall นะครับผม อ่าผมชอบเสียง Marshall นะครับผมเนี่ยใช้ได้ครับผม ครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเป็น Tweed นะครับผม อันนี้เป็น Fender ละ ซึ่งเป็น Fender เนี่ยเขามักจะใช้เป็น clean นะครับผมผมก็จะลดไดลงนะครับผม ก็ได้นะครับผมได้กลิ่น ของ Fender อยู่นะครับสำหรับ Tweed นะครับผม ครับเราจะซื้อไปใช้เป็นแตกหลักก็ได้นะครับผมก็คือ วางแทนเสียงแตกเลยถ้าเกิดว่าเราชอบไดของ Marshall ไดของ แคลิฟอร์เนียนะครับผมก็ทำได้หรือว่าเราจะใช้มันเป็น cab sim ก็ได้นะครับผมเราก็วาง ก้อนสุดท้ายนะครับถ้าเรามีเสียงแตกอยู่เนี่ยเราก็เลือก ปรับเปิด gain มาน้อยๆนะครับผมแล้วก็อัดเสียงแตกเข้าไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นก้อนที่มีประโยชน์มากก้อนหนึ่งนะครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวลองจะลองผมจะลองปรับ sample setting ที่เขาให้มานะครับผมผมจะเริ่มจาก Fender แล้วกัน Fender Twin Style นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ Tweed อยู่แล้วนะครับผม ปรับ อี คิว ตามเขาเลยนะครับผมเบสเขาปรับแค่นี้ โอ้ใช้ได้ครับผม sample setting ที่ที่ให้มาถือว่าดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม อ่ะอันต่อไปนะครับผมจะลองดูอีกอันหนึ่ง Marshall Pixie Style นะครับผมอ่ะก็เลือกมาที่ Marshall อ๋อเปิดแฟลชหมดนะครับผมเปิดเที่ยงหมด อ่ะผมขออนุญาตเร่งเสียงนิดนึงแล้วกัน อ่าได้อยู่ครับผมอ่ะลองดูอีกสักอันนึงนะครับผมอ่ะอันนี้แล้วกันครับน่าสนใจหน่อย Metallica Style นะครับผมปรับไปที่แคลิฟอร์เนียนะครับผม อ่ะอัดได้สุดเลย อ่ะดูอีกอันหนึ่งนะครับผม Pantera Style นะครับผมคราวนี้ กลางลง อ่ะก็ ก็โอเคนะครับผมถือว่าปรับได้หลายสไตล์นะครับผมสำหรับก้อนนี้ครับผมอ่ะคราวนี้มาดูวิธี save นะครับผมอ่ะสมมติผมปรับไปสักเสียง อ่ะสมมติแบบผมจะเอาเสียงนี้เลย ตรงนี้ให้เรามองเป็นอ่ะสาม preset นะครับผมคือมัน save เก็บได้สาม สามช่องนะครับผมครับวิธี save ง่ายมากครับผมก็คือเหยียบ tweak นะครับผมก็คือการเหยียบสองครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมอ่ะเริ่มจากอันนี้เริ่มจากเสียงเสียงแรกแล้วกันเป็นเสียง clean เราเลือกปรับก่อนเลยเป็นเสียงที่เราชอบอ่ะผมเอาเป็น Fender แล้วกัน อ่ะสมมติผมเอาเสียงนี้นะครับผมเราปรับเสร็จเราเหยียบสองครั้งนะครับผมให้ไฟมันกระพริบมันจะกระพริบสามดวงแล้วก็กระพริบตรงนี้หนึ่งครั้งแปลว่า save ที่ preset นี้เสร็จแล้วนะครับลองดูนะครับ อ่ะเนี่ยตรงนี้ save ละ เราทดลองผลนะครับผม กลับมาอ่ะได้เสียงเดิมที่เรา save ไว้ เดี๋ยวผมจะทดลองอีกทีนึงนะครับผมอ่ะอันนี้ผมจะปรับเป็นเสียงแตก เป็นเสียงแตกไว้นะครับผม อ่ะลองดู สมมติว่าสิ่งนี้นะครับผมก็เหยียบสองครั้ง ก็ ใช้งานง่ายดีครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อเสียงแตกพ่วงดูนะครับในกรณีที่เพื่อนๆ จะเอาก้อนนี้ไปใช้เป็น cab sim นะครับผมโดยผมจะใช้เสียงแตกเสียง clean เป็นผมจะตั้งเสียง clean อีกทีหนึ่ง อ่ะผมเอาเสียง clean เป็นเสียงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเสียงแตกมาลองต่อพ่วงดูนะครับ ครับก็ใช้ได้เลยนะครับผมก็เนี้ยผมต่อเนี่ยก็คือเหมือนใช้ก้อนเนี้ยแทน cab sim เลยยิงเข้า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ายิงเข้า mix เนี่ยก็จะได้เสียงที่ไม่บี้นะครับผมทดลองดูแล้วนะครับ ก็เนี่ยผมลองต่ออันนี้เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นเสียงตู้จำลองตู้อ่า Mesa แล้วครับผมแล้วก็ใช้เสียงแตกพ่วงเข้ามา โดยยิงเข้าไอตัว interface เลยครับก็ทดลองดูแล้วนะครับก็ผลก็โอเคครับผมใช้ได้แล้วก็มีไต อี คิว ให้ปรับได้ด้วยนะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tech ยี่สิบเอ็ด ไอ เอ ซี นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับในการทำหน้าที่เป็นตัวจำลองตู้นะครับผมครับเสียงแตกที่ให้มาก็ถือว่าโอเคนะครับดีอยู่ในระดับอยู่อยู่ในระดับที่ดีนะครับใช้งานได้ดีครับผมครับก็ไม่แปลกใจนะครับที่ยังเรียกว่ายังฮิตจนถึงปัจจุบันนะครับผมครับก็ก็ประมาณนี้นะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้นะครับแต่ว่าเรื่องตอนนี้เรื่องอ่ะที่ให้ทำคลิปเสียงตามศิลปินท่านโน้นท่านนี้ในอ่า Mooer จี ร้อยเนี่ยผมผมอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่มี Mooer จี ร้อยในช็อปนะครับผมต้องขอโทษในตรงจุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ